สวัสดีครับ มากันอีกแล้ว Nui monogatari ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Shoe Goo อ่า มันเป็นกาวซ่อมรองเท้า หรือซิลิโคนซ่อมรองเท้านั่นเอง แต่ถามว่าดีไหมมันน่าจะดีแหละ มันน่าจะดีเลยอ่ะ เพราะว่า เคยเอายางเนี่ย เคยเอาหนังเนี่ยซ่อมไปแล้ว แล้วมันไม่ work เว้ย คือพอเราทำไปเสร็จเราเลยคิดว่ามันดีอ่ะ เราก็ไปถามรุ่นพี่รุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยกูทำตั้งแต่มัธยมอ่ะ คือมันมันดีจริงแต่ว่ามันดีได้ไม่มากเว้ย มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย เห็นป่ะ มันมันก็ขาดอยู่ดี เออ มันก็ขาดอยู่ดี แล้วก็ต้องซ่อมบ่อย ก็เลยว่า เออ มัน มันไม่ work ว่ะ ก็เลยไปสั่งไอ้ตัวนี้มา ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากาว Shoe Goo เนาะ ก็รองเท้ากูอ่ะ คือมันแพงไง ไม่อยากทำรองเท้าของคนอื่นอ่ะ มันตั้งห้าร้อยนะ ผมไปซื้อมาจากใน Shopee ห้าร้อยรวมส่งก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ Shoe Goo อ่ะ เพื่อนๆส่องส่องดูนะ Shoe Goo ด้านหลังอ่ะ มันก็จะไม่มีภาษาไทยเลยนะ อ่า ไม่มีภาษาไทยเลย แต่ว่าเขาก็จะมีบอกวิธีการใช้อยู่ ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมรองเท้ากันแล้วกัน คือรองเท้าคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่เราใส่อยู่ประจำนะครับ คราวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันขาด แต่พื้นมันยังพอไหว พอพื้นยังไม่เป็นรูอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเก็บไว้ใช้ได้ พอเตะ street ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอา Shoe Goo เนี่ยมาซ่อมนะครับ ปกติเป็นคนเล่นขวา มีนี่อีกคู่หนึ่ง อีเมอริก้า ก็เหมือนกันเห็นไหมแต่อีเมอริก้าเนี่ยพื้นแย่ละ พื้นเยินละ แต่ถ้าวันนี้สมมุติเราไม่ได้ใช้รองเท้าแล้ว แล้วเราเป็นคนเล่นขวา ฉะนั้นข้างซ้ายเราอ่ะ มันก็ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ อ่า ข้างซ้ายมันก็ยังดีอยู่พอเป็นไปได้ ฉะนั้นเผื่อซ่อมไว้ เผื่อเจอใครที่ อ่า รุ่นน้องพอรู้จักแล้วก็ไม่ได้มีรองเท้าเล่น แล้วเล่นข้างซ้าย เขาก็ยังเอาไปพอเล่นใส่ได้ เราจะมาซ่อมให้เขากันวันนี้ แล้วก็มีอีกอีกคู่นึงอีกไหนๆก็ซื้อมาแล้ว Shoe Goo ซื้อมาตั้งห้าร้อยอ่ะ ซื้อมาตั้งห้าร้อยห้าสิบอ่ะ วันนี้บอกเลยใช้คุ้มแน่นอนนะครับ อีกคู่นึงเนี่ยของเพื่อน เพื่อนเบนซ์ให้มาตอนนั้นกลับมาเล่นสเก็ตใหม่ๆเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าหกเดือนที่แล้ว เพื่อนให้รองเท้ามาคู่นึงนะครับ เป็นไนกี้โคตรดีอ่ะ น่าจะแพงด้วยคู่นี้ แล้วก็ขาดซะแล้วนะครับ ขาดซะแล้ว จริงๆเพื่อนเล่นข้างเดียวกันเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพื่อนถึงให้มา น่าจะไม่ชอบสีเป็นแผ่นเนี่ย นี่เห็นไหมพื้นก็ยังแบบเหนียวอ่ะ คือมันเป็นพื้นยางอ่ะ มันจะดีมากอ่ะ นี้เราก็จะมาซ่อมมัน ปะมัน โดยใช้ Shoe Goo เห็นไหมเรากำลังได้รองเท้าสามคู่แล้ว เราจะเอารองเท้ากลับมาเล่นสามคู่เว้ย แล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้าย อันเนี้ย เพิ่งได้มาไม่นานนะครับ เป็นเอ็ดนี่ อ่าสเก็ตเหมือนกันเห็นไหมหนังกลับ คู่นี้ยังไม่เคยได้เล่นได้เยอะเลยเล่นไปลองไปสักแค่ครั้งเดียวครั้งหรือสองครั้งเองจำไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เตะเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองใช้ Shoe Goo ด้วยอีก ปะไปเลยในวันที่มันยังไม่ขาดนะครับเราจะปะไปก่อนเลยวันนี้เราจะมีซ่อมรองเท้าทั้งหมดสี่คู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการซ่อมกันเออนานๆทีจะ ลงคลิปยาวๆอย่างนี้ไม่ได้ลงคลิปยาวๆนานแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะเลย อ้าวแกะอย่างนั้นเราจะมามองดูได้ไงว่าวิธีการใช้มันคืออะไรใช่ปะ แกะไม่ดีเลย คำแนะนำนะครับ โอเคมีเหมือนเดิมอ่ะ อย่างนี้ ต้องบอกก่อนวิธีการที่ Shoe Goo เนี่ยเขาแนะนำก็คือว่า ไอ้กาว Shoe Goo เนี่ยถ้าเราแปะไปเนี่ยมันจะเซ็ตตัวนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมง สามถึงสี่ ชั่วโมงมันจะเซ็ตตัวคือมันจะแข็งมันจะดีอ่ะแต่ถ้าเขาแนะนำเนี่ย นะตรงไหนเอ่ยตรงนี้ถ้าเขาแนะนำเนี่ยคือจริงๆแล้วมันสมควรทิ้งทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสี่สิบแปดหรือเจ็ดชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับอ่า นะเราจะทิ้งไว้แต่ว่าคราวนี้เราจะปะไว้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเล่นมันหรอกนะครับ ใหม่ๆเลย โอเค นะครับ อันนี้จริงๆน่าจะเอานี้ออกก่อนไหมครับน่าจะเอาออกก่อนว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอลองนะลองตัดก่อนนะมันคือมันเหนียวมากอะ่ะ เพราะว่า เชือกด้วยเชือกเน่าด้วยไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเชือกก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นคนเล่นเชือกขาดตลอดเลย อ่า พยายามลอกมันเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาวิธีการใช้เนี่ยเขาบอกว่าต้องติดไว้กับพื้นที่มันเรียบๆให้มันเรียบที่สุดมันจะดีนะครับมันจะดีเรียบที่สุดจะดี ไม่ฝืนนะครับเดี๋ยวรองเท้าขาด ตัดแม่งเลย ผมจะทำให้มันเรียบที่สุด ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราบีบมาแล้ว Shoe Goo นะครับอันนี้เราปะเลย ก็ไม่รู้วิธีเท่าไหร่นะครับเอามือยัดไปเลย เหม็นไหมเหม็นนะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าของเราเองนะครับตีเราเหม็น แต่ถ้าทำให้คนอื่นน่าจะเหม็นกว่า ก็ปะมันนะครับปะมัน ปะมันตามรูที่เราเล่นนะครับ ก็ต้องมีปะตรงยางด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันดีมาก คือรุ่นคนเล่นนะครับ แล้วก็รุ่นพี่นะครับ เขาแนะนำว่ามันเป็นพอแห้งแล้วมันเป็นเหมือนยาง แล้วมันไม่ติดกับ grip tape สเก็ตบอร์ดนะครับ คือมันไม่เหมือนซิลิโคนในสมัยก่อนที่ผมเคยใช้นะครับอันละสิบบาทอะไรเงี้ย แล้วก็มาเผาอ่ะ เออ แล้วก็มาเผาเองอ่ะ นะ แล้วก็มาติดมัน แล้วก็ Shoe Goo เนี่ยเขาแนะนำด้วย เขาแนะนำบอกว่าถ้า เอ่ออยากจะลอกมันออกเนี่ย อนาคตอยากจะลอกมันออกเนี่ย ให้ติดบางๆนะครับ แต่ว่าขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำ แต่ว่าผมคงไม่ได้ลอกมันออกครับ รองเท้ามันคงเสียก่อน หมวกใหม่มากนะ ป้ายยังอยู่เลย ไม่ค่อยได้อะไรที่ นานๆทีนะครับ เรามี อ่า ดูมันค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะ เราไม่ค่อยมีศิลปะเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยมีศิลปะเท่าไหร่ แต่ว่าโอเค อุ๊ย ขอโทษ พอเล่น พอจะเล่นได้นะครับ คราวนี้คู่ของเพื่อนเบนซ์นะครับ คู่นี้ต้องติดหนานิดนึงนะครับ เพราะด้านในเนี่ยเป็นนิ้วผมเลยอ่ะ เป็นนิ้วผมเลยอ่ะ อ๋อ วิธี เอาอย่างนี้ดีฝ่านะครับ ตัดมา มันจะคันไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างในนะ เวลาเราใส่ถุงเท้ามันจะคันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า มันน่าจะ ดีกว่านิ้ว ไม่ดีกว่ายางอย่างเดียว ผมตัดให้มันดูแบบ พอดีกัน ก็ถ้าพูดเร็วไปหรือว่าทำเร็วไปเนี่ย อย่าว่ากันนะ คือเรากลัวทำนานไปเราไม่มีคนดู แล้วเราก็ ขี้เกียจมานั่งตัดต่อนานอะนะ เก็บมานั่งตัดต่อเยอะ อยากจะทำคลิป ลงได้เลยอะไรเงี้ย อ่า เห็นปะ พอปะแล้วเป็นเงี้ย เข้าไปอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ รออะไรฮะ ปะเลย ปะเลย หงุดหงิดไง เวลาใส่เตะเล่น เอ่อ สตรีทเนี่ย แล้วมัน มันไม่ติดแผ่นอะ แล้วเราชอบโทษรองเท้า นิสัยนะ เป็นคนโทษรองเท้า แม่งไม่ดี แม่งงูนี่นั่น ก็ ซ่อมสิครับ รออะไรฮะ แต่มันน่าจะมีผลแล้ววะ ถ้ารองเท้าไม่ดี มันก็คงเล่นสเก็ตไม่ดีนะ ได้ละสองคู่ จะไม่ซื้อรองเท้าละ ปีนี้นะ ถึงสิ้นปีเลย เราจะประหยัด โควิดอะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เน้นใช้งาน อืมโอเค คู่ที่สอง พักไว้ก่อนเนาะแป๊บหนึ่งวิมันไม่ได้จะได้ว่ามันหลุดว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันหลุดมันหลุดมันหลุด ว้าว มันหลุดมันต้องมีอะไรยัดไว้ข้างใน เดี๋ยว จะเอาของยัดไว้ข้างใน นี่นะครับ ปะไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะหาของยัดไว้ ที่มันนั่นนะ อ่ะโอเค เดี๋ยว ดึงไว้ก่อน อ๋อเร่งให้มัน แห้งนิดนึงแล้วกัน เออพอเร่งให้มันแห้งนิดนึงมันมันดีขึ้นเลยว่ะเพื่อนๆ ไอ้ที่เราแปะไว้ด้านในมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วคราวนี้เราปล่อยมันอยู่เลยเว้ย เห็นไหมพอมันแห้งแล้วมันจะเริ่มมีสีขาวเกิดขึ้น โอเคแต่เขาบอกว่าเซตตัวจริงๆก็คือ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ นะแต่ผมวางไว้ก่อนมันยังถือว่ามันโอเคอยู่ แต่ก็ไม่ร้อยมาก แต่ก็ถือว่าดีมาก อ่ะต่อมาอเมริกาหูคู่นี้จริงๆชอบมากเลยเพราะซื้อ แพงด้วยที่ เอ็น วาย แต่ก็ใส่เล่นดีจัดเลยแต่พื้นอ่ะ มันไปไวนิดนึงอ่ะ เห็นปะข้างในโคตรดีถุงเท้าผมไม่ขาดอ่ะ คือใส่อิเมอร์ถุงเท้าไม่ขาดแน่นอนอ่ะแต่ไนกี้กระจายเลยใส่ไนกี้นี่ถุงเท้ากระจายเลย ใส่เมอร์เขาข้างในเขาหนา นี่ เริ่มขี้เกียจแน่นอนเลยเพราะว่าบีบแบบไม่ค่อย พิถีพิถันเท่าไหร่เลยนะครับ คือเราป่าไว้อย่างเงี้ยเนาะพอเราไปเล่นอ่ะมันก็คงจะ เข้ารอยของการเตะพอดีอะไรเงี้ยเพราะเขาเหมือนว่าเป็นเหมือนพลาสติกอ่ะเอ้ยเป็นเหมือนแบบยางอีกอันนึงอ่ะ มาหุ้มอ่ะ อืม Shoe Goo ของกูครับซื้อมาเองเลย มันก่อนรุ่นพี่เอาไปที่ลานไปไปยืมใช้เหมือนกัน เกรงใจว่ะมันแพงอ่ะ อ่า อีเมดิก้า คราวนี้เราได้ละข้างถนัดติดข้างถนัดไปละ ติดข้างถนัดไปแล้วก็คือข้างที่เราเล่นอยู่ประจำนะครับ เอ้ยแต่หรือว่ามันเตะมัน ผมก็เป็นคนไม่ยังต้องหัด street อีกเยอะอะเพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้เก่งเลยท่า street ท่าพื้นอะนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรองเท้ามันจะพังช่วงตรงไหนมั่งนะ แต่ก็ตอนนี้กำลังจะมา เอ่อมามาฝึกบ้างถ้ามีเวลาว่างนะครับ หลังจากงานประจำข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยมีปัญหามาก เพราะว่ามันเป็นข้างสวิตช์จะเล่นน้อยมากเลย คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยาก ไม่ต้องซ่อมมันดีกว่า คือคิดว่าของเดิมมันน่าจะ work ที่สุดแล้ว นะครับ เออแต่ข้างนี้อาจจะต้องเล่นหน่อย เพราะว่า คู่ใหม่เนี่ยคิดว่าจะเล่นสวิตช์จะหัดจะหัดสวิตช์เยอะหน่อยนึง อันนี้เราขอปาแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลย เพราะว่ามันยังใหม่จริงๆอะเนาะมันมันมันเพิ่งได้มาไม่นาน แต่ว่า ใหม่สำหรับผมนะครับ แต่แต่เก่าของคนอื่น เพราะว่าผมซื้อมือสองมา <laughs> ปะมันปะมัน สีขาวด้วยเฟี้ยวด้วย เวลาเล่นกับ grip tape สีดำมันตัดกันดีนะ มันมัน มันน่าจะมีเสน่ห์ไม่รู้นะ คิดไปเอง อืม โอเคครับ แล้วก็คู่นี้น่าจะตอนที่ซื้อมาคือพี่คนเนี้ยเขาน่ารักมากนะ เขาก็ขายไม่ได้แพง แต่เราก็ ต้องอาจจะต้องมีมี มีนี่มั่งเห็นไหมมันจะมีรอยอย่างเงี้ยนิดนึงอย่างเงี้ย อ่า แต่ผมซื้อมาหลักสองสามสามร้อยอ่ะสามสามสี่ร้อยผมจำไม่ได้ละ นี่เราก็อาจจะอุดมันไปเลย ไหนๆก็ไหนๆฮะ ก็ซ่อมไปเลยดินะ ของมันดีอยู่เออ เขาบอกว่ามันเหมือนยางอีกอันหนึ่งเราก็เหมือนยางก็ยาง ก็เหมือนเสริมยางเข้าไป นานนะนานไหมครับวันนี้เบื่อไหมเพื่อนๆเบื่อไหมครับสิบสี่นาทีแล้วไม่เบื่อนะถ้า ถ้าดูถ้าดูจนจบ ก็ดีเออแต่ถ้าดูไม่จบหรือว่าขี้เกียจดูมากก็กอไปมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะทุกบางช่วงมันก็อาจจะเป็นแบบ มันก็ได้ประโยชน์ทุกทุกช่วงแหละเป็นไปได้ก็อยากจะให้ดูให้จบแต่บางคนดูแล้วดูอีกไงถ้าดูแล้วดูอีกก็กอไป เออ ติดแล้วมันเก๋ดีว่ะมันก็เนียนดีนะ สีขาวด้วยมั้ง อ่า อันนี้ขาซ้าย แล้วก็นี้ ข้างขวา โอเค จริงๆก็โอเคมากเลยนะ มัน มันรู้สึกว่ามัน มันดีขึ้น แล้วก็ อ่ะ ดูคู่นี้ตั้งแต่คู่แรก ก็คือคู่ของ ของ ของเพื่อนเบนซ์ให้มา เพื่อนเล่นสเก็ต เอ้ย ไอ้นั่นหายไปไหนวะ อ้าว อยู่นี่เฉย อ่ะ โอเค อ๋อ มัน มันก็ยังดีอยู่ มันก็ยังอยู่ด้านในเห็นไหม คือมันเป็นพลาสติกเลยอ่ะ มันจะไม่พยายามไม่เกาะหนังหรืออะไรแล้วอ่ะ เออ มันจะเป็นพลาสติกจริงๆ นะครับ แล้วมันจะเริ่มแห้งทิ้งไว้สักสามสี่ชั่วโมง แล้วคู่นี้ด้านข้างขวา นะครับ ปะตรงรูมัน อ่า ปะตรงรูมัน ถ้าจะให้มันสวยๆก็ ปะ รูมัน อ่า โอเค อีเมอร์ แล้วก็เอ็ดนี่ นะครับ ฝาหายว่ะ ฝาหาย เออ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมหาเอง ก็ตอนนี้ สิบหก นาทีแล้วนะครับ ยังไงก็ขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ นี่คือวิธีการซ่อมรองเท้าของเด็กสเก็ตบอร์ด ปัจจุบันนะครับ ก็คือไปซื้อไอ้นี้กันมาครับผม Shoe Goo ตาม skate shop เมืองไทยน่าจะพอมีบ้างผมก็ไม่มั่นใจนะ หรือว่าถ้า ร้านอยู่ไกลเดินทางลำบากนะครับ Shopee มีขายนะครับ Shopee มีขาย ก็ยังไงก็ฝากนะครับ ช่องไว้ด้วยเผื่อใครอยากรู้นะครับ ว่ามันดียังไงก็ฝากดูด้วยละกัน โอเค ขอบคุณมากครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ